จากสำนักงานเขตธนบุรี หัวหน้าประกอบโพคายนะครับนะเป็นหัวหน้าดับเพลิงของเขตธนบุรีของเรา นะครับสำนักงานเขตธนบุรีนะครับก็วันนี้นะครับ ขอกอฮอฉีดด้วยนะครับขอด้วยนะพวกเราทีมงานรพปลเขตธนบุรี ฟ้าที่ใครได้ฟ้ามาก่อนนะครับนะป้องกันหลวงพ่อ นะครับ ครับ ครับก็อย่าเบียดนะครับนะอย่าเบียดกันนะครับไม่เป็นไรครับนะชื่นชมบารมีของท่าน เกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนี้แต่จริงๆไม่ได้ดังยุคนี้ท่านดังมาเป็นเป็นร้อยยุคแล้วนะครับไม่ว่าจะสร้างองค์พระเจ้าตากสินเป็นเหรียญหน้าตรง นะครับผมก็ได้มามีอยู่หนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญรุ่นเจออ่าเป็น รุ่นเจิมแล้วก็อีกหลายๆรุ่น นะครับ นะครับ ได้กราบตรงนี้ได้นะนะครับ ครับนะครับก็กราบอนุโมทนาบุญทุกๆท่านทุกๆผู้ทุกๆคน นะครับนะที่ นะครับมาร่วมกันในงาน นะครับของน้ำพระเก้าวัดของทางด้านทีมงานรพปลเขตธนบุรี โดยคุณพิสันชุพิจิตรและก็ทีมงานหลายๆท่าน สำหรับท่านพระอาจารย์อิฐแห่งวัดจุฬามณีที่ท่านได้เมตตาพวกเรานั้นก็โดยการประสานของนักบ้านคชนันคนเสื้อขาวๆนะเป็นบุรุษหนุ่มที่รักในการทำบุญนะครับนะทำกุศล นะครับก็ได้